กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวดอนอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากห่างหายไปเป็นเกือบทิศแล้วนะทุกคนเนาะบ่ได้เอาคลิปลงมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะค่าแต่ลงคลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวอยู่นะทุกคนตอนนี้กะบ่าวดอนกะจะมารีวิวโรงแรมที่บ่าวดอนมาพักเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิบอกทุกคนว่าบ่าวดอนมาคือมาโรงแรมเนาะทุกคนบ่าวดอนได้มาโรงแรมอยู่ที่ประเทศลาวเฮาเองเนาะทุกคนเนาะหรือคือสปปลาวนะทุกคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนคงสิสงสัยเนาะ เอฟ ซี ทุกคนว่าบ่าวดอนมาเฮ็ดหยังอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนบ่าวดอนมารับวีซ่าเนาะทุกคนเนาะก็คือทำบัตรแรงงานนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิมีบริษัทเพิ่นรับเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เนาะทุกคนเนาะบัตรแรงงานเฮานี่แหละทุกคนบ่าวดอนก็เลยได้มานอนโรงแรมแบบสวยงามแล้วก็หรูหราเลยเนาะทุกคนเนาะโรงแรมนี่อุ้ยงามงามเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวดอนสิรีวิวอันห้องบ่าวดอนให้เบิ่งเนาะทุกคนตอนนี้รีวิวด้านนอกก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวดอนสิรีวิวให้บรรยากาศข้างนอกข้างในเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจะเดินชมกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ
ก็สิบอกอัน เอฟ ซี ทุกคนเนาะตอนนี้ก็บ่าวดอนก็สิบ่ได้ตัดต่ออิหยังมากมายเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นภาพแบบสดๆล้วนๆเลยนะทุกคนเนาะบ่าวดอนก็จะพยายามถ่ายวิวแบบงามๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นตึกประมาณ หกเจ็ด ชั้นนี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศก็สิคล้ายๆกับแบบอยู่ฝั่งไทยคือกันเนาะทุกคนแต่ว่าบ้านเฮามันสิเงียบหน่อยๆนึงเนาะคนมันสิบ่หลายคืออยู่อยู่อันกทมหรือว่ากรุงเทพเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตลาดยามมื้อแลงเนาะทุกคนยามมื้อเช้าสิบ่เปิดเลยเนาะทุกคนสิเงียบเลยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิเปิดแต่ยามกลางคืนประมาณห้าทุ่มหรือว่าสิบเอ็ดโมงกลางคืนเฮานี่เนาะทุกคนก็สิมีคนหลายๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวดอนได้ย่างมาแล้วเนาะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเนาะทุกคนเนาะเวลาไปรีวิวอยู่ในห้องบอนบ่าวดอนนอนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนตอนนี้มาเบิ่งอันอันทางนอกก่อนเนาะทุกคนบอนนั่งพักเล่นเนาะทุกคนนี่ก็เป็นห้องที่ว่าบ่าวดอนพักอยู่เนาะทุกคน สี่ศูนย์สี่ได้สิเปิดกลับไปเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเสียบกุญแจเขาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิเปิดเข้าไปแล้วก็เฮาก็จะเอาบัตรที่ว่าเพิ่นให้มานำกุญแจเนาะทุกคนนี่เนาะเสียบเข้าไปในช่องนี้แล้วก็เปิดไฟได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในห้องนะทุกคนผ้าม่านหรือว่ามีวิวหน้าตรงหน้าต่างก็โอเคเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีโทรทัศน์ให้เบิ่งแล้วก็มีแอร์เย็นเนาะทุกคนเนาะนอนหลับสบายนะทุกคนมีครบทุกอย่างในห้องนี้แล้วนะทุกคนเนาะอันนี้ก็จิบ่าวดอนก็จิเข้ามาแล้วนะทุกคนเตรียมของเรียบร้อยนะทุกคนหอยตรงลงตรงเลงเนาะทุกคนอายุอาญะอยู่เนาะบ่าวดอนก็เลยรีวิวน้ำลังนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะทุกคนเนาะห้องน้ำที่ว่าเทิงอาบเทิงหยังก็อยู่นี่เบิดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเปิดไฟก็เบิ่งข้างในก็สิโอเคเนาะทุกคนเนาะก็ซ้ำโรงแรม สองสามดาวเนาะทุกคนก็อาบน้ำหยังก็มีน้ำองน้ำอุ่นให้อาบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะแล้วก็มีอ่างน้ำให้นอนแช่นะทุกคนก็คือสิก็คือสิบ่กล้านอนแช่เนาะทุกคนเนาะร้อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนที่ว่ามีผู้สาวนอนท่าเออเนาะทุกคนเออนะตามนั้นอันนี้ก็จะรีวิวต่อเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างในคือกันเนาะทุกคนเนาะกำลังคิดว่าสิไปซะเนาะสิไปซะเนาะนะทุกคนเปิดหนังไว้ก่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่าวดอนก็จะได้ออกไปข้างนอกคือกันเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างนอกที่ว่าบ่าวดอนกับภรรยาเพิ่นกำลังสิออกไป ทานอาหารเนาะทุกคนเนาะที่เพิ่นเลี้ยงเนาะทุกคนอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วนะทุกคนมีแต่แนวแซ่บๆนะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่โรงแรมอยู่ชั้นสามนะทุกคนลงมาเพื่อว่าสิมาสังสรรค์บรรยากาศแล้วก็พากันกินแล้วแล้วก็สินอนนะทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเขากำลังมารวมกลุ่มกันนะทุกคนกำลังนัดกันว่ารวมกลุ่มกันแล้วแล้วแล้วก็สิได้เริ่มจัดกิจกรรมแล้วเนาะทุกคนเนาะมีหลายอย่างแล้วก็ม่วนๆนะทุกคนเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งไปตามบรรยากาศแล้วก็ภาพเลยนะทุกคนเนาะ
โอ้โทรศัพท์ใจเนี่ย โทรทัศน์เปิด
รถตู้ตระเวนไปดูให้ฝนก็โปรยตลอดก็เลยไม่ได้พาไปเที่ยวนะไว้แก้ตัวใหม่สี่ปีข้างหน้าโอเคไหม อ่ะไหนใครเป็นลูกค้าใหม่ยกมือหน่อยค่ะลูกค้าใหม่
เอ้าใหม่อ่ะ
โอ้ ลูกค้าใหม่ก็เยอะเหมือนกันเอาตบมือให้ลูกค้าใหม่เลยค่ะ
ไม้เก่าอยู่นี่เบิดวะ
ไปไปไปไม่ถึงเนาะไปไปไม่ถึงเราจะถามหน่อยลูกค้าใหม่เนี่ยรู้จักบริษัทเราได้ยังไงคะไหนใครลูกค้าใหม่ขอตัวแทนออกมาไหนออกมาไหนคะออกมาไหนคะ
แรกเลย
ค่ะโอ้โหปี
ตั้งแต่โควิดเลยครับ
ปีหกสามเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ปีหกผ่านมาสามปีแล้วติดใจอะไรถึงไปถึงกลับมาทำคะ
อืมพี่ใหม่บริการดีแล้วก็ซื่อสัตย์ ก็ ทุกอย่างที่ซื่อตรงหมดเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราเราอยากเราอยากเห็นลูกค้าเก่าอีกสักหน่อยหนึ่งไหนใครเป็นลูกค้าเดิมช่วยยก
พอลา พอลา พอควงเรื่องไปน้องคนไทยน้องดังอายบ่ เมีย บ่เมีย อยากต้องมี บ่มีแนวดี ขอลา เธอ
เอ๊ะเอ๊ะ หลังจากเรากินอยู่ในโรงแรมม่วนซื่นเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ เราก็สิได้มากินอยู่ทางนอกนะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศชมวิวอยู่ในผับในบาร์นะทุกคนเนาะ อยู่เวียงจันทน์สิเป็นจั่งใดนะทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะทุกคน
ที่นี่กินไก่มีแนวเราเป็นบอกทีมโน้มีแนว ทีมโน้
ทุกคนตอนนี้เราก็สิได้เสียใจแฮงนะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่มีคนจักคนเลยเนาะทุกคนในผับในบาร์นี่เนาะทุกคน คือเงียบแท้เนาะทุกคน บ่แม่นเมือนอนเบิดแล้วบ่เนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่เราแค่ห้าหกคนเนาะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจว่าพากันกลับเมือนอนดีกว่าเนาะทุกคน เพราะว่ามันดึกแฮงเนาะทุกคนเนาะ เราก็เลยคิดไปคิดมาว่าโอ้นอนหลับดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ สิม่วนกว่ามีแฮงกว่าเนาะทุกคน ได้สิเดินทางแต่เช้า
พากันงงเกาหัวงิกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีคนเลยเนาะทุกคนเนาะ เข้าได้แต่ว่าบ่มีคนนะทุกคนเดี๋ยวบ่าวดอนสิพากันนั่งรถกลับห้องโรงแรมนะทุกคน
สี่โมงเช้า ยังเมื่อ ยังเมื่อ
พากันย่างกลับห้องเด้อพี่น้องบัดนี้
ความเงินความเงินของ ที่ไหนแม่ตอนนี้น่ะ
ตอนนี้กำลังมาเคลียร์เรื่องราคานะทุกคนเนาะว่าสามล้อเพิ่นสิไปส่งบ่อนพักเท่าไหร่ทุกคน
ตอนนี้ก็ได้นั่งรถแล้วเนาะทุกคนเนาะ รถสามล้อนะทุกคน เคลียร์ราคากันเรียบร้อยนะทุกคน ทั้งเบิดแสนซาวพันกีบเนาะทุกคน กับประมาณกับประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน หรือประมาณส่ำนี้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังฮอดตลาดเนาะทุกคน พากันย่างแวะตลาดอีกแล้วนะทุกคน เพื่อว่าแวะกินนะทุกคน มันเริ่มหิวเนาะทุกคน ดึกๆมาก็ได้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตลาดตอนนี้ใกล้สิปิดแล้วเนาะ มันดึกแฮงเนาะทุกคน เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงหรือว่าสองทุ่มเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วเขาก็เริ่มปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็เลยย่างไปเลาะหาซื้อที่ว่าร้านใดเปิดก็ซื้อร้านนั้นเนาะทุกคนเนาะ กินได้เบิด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านยำเนาะทุกคนเนาะ ร้านยำอิหยังสักอย่างแซ่บๆนี่เนาะทุกคนเนาะ สามสาขาสามเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยำอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคน น่าสิน่าสิแซ่บอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยพากันซื้อไปย่างกินเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะย่างขึ้นห้องเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ง่วงแห้งแล้วแห้งแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่าวดอน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ กลับมาห้องเรียบร้อยนะทุกคน เราสิขึ้นไปฮอดชั้นสี่พุ่นแหล้วทุกคน เราสิย่างบันไดเอาเนาะ เราสิบ่ขึ้นลิฟต์เนาะทุกคน มันจั่งส่วงเนาะ มันจั่งได้ส่วงเมาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังมึนแฮงง่วงนอนก็ง่วงง่วงเนาะทุกคน เราสิย่างขึ้นบันได แต่ว่าก่อนอื่นเราจะเอาน้ำอัดลมไปกินซะก่อนเนาะทุกคน ปาไว้แล้วก็เสียดายนะทุกคน แล้วก็เลยเอาขึ้นไปเป๊กจักบาทเนาะทุกคน เป๊กกับเป๊กน้ำอัดลมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดห้องเนาะทุกคนเนาะ เราก็สิได้พักผ่อนก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เด้อทุกคน หลังจากเราตื่นแต่นอนเนาะทุกคนตื่นแต่เช้าเนาะทุกคนเพิ่นมาปลุกเนาะทุกคนเนาะสิพาไปเที่ยวแต่เช้าเลยเนาะทุกคนเฮาก็มากินเผอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนี่แหละทุกคนเนาะมากินช่วงนอนอันนี้ก็เฮาก็มาฮอดวัดแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิได้มาเดินทางมาไหว้กราบไหว้วัดศรีเมืองเนาะทุกคนเนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาวัดศรีเมืองเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่ารอบวัดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่าวดอนย่างบ่ได้เบิดจำเนาะทุกคนมันกว้างแฮงแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่อยู่ในวัดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกำลังกราบไหว้เนาะบ่าวดอนก็กราบไหว้เรียบร้อยแล้วบ่าวดอนก็เลยมาถ่ายเซลฟี่ลองเบิ่งเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่ามาน้ำเดียวกันเนาะทุกคนเฮ็ดบัตรแรงงานได้มากราบไหว้นะทุกคนมาบูชงบูชาแล้วแต่ทุกคนที่บริจาคเนาะทุกคนเนาะก็กราบไหว้กันทุกคนเนาะก่อนที่ได้ไปรับวีซ่าแล้วก็สิข้ามไปฝั่งไทยแล้วก็กลับไปบ่อนเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกแฮงเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิได้ขึ้นรถตู้แล้วก็สิเดินทางไปหน้าด่านเนาะทุกคนด่านหนองคายแล้วเฮาก็สิไปรับวีซ่าแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะไปแยกย้ายกันเฮ็ดงานคือเก่าเนาะทุกคน ก่อนเฮาจะออกจากนครหลวงเวียงจันทน์เฮาก็สิได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวดอนก็จะได้ขึ้นรถตู้แล้วก็ไปหน้าด่านนะทุกคนตอนนี้ก็ฝนก็ตกลิ้นตกลิ้นทุกคนไปไสมาไสก็ยากแล้วตอนนี้ก็สิได้พอส่ำนี้ก่อนแล้วก็สิได้นั่งรถไปเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวสิข้ามไปหน้าด่านแล้วเด้อทุกคน กินอีกแล้วทุกคนกินอีกแล้วก่อนเนาะสิข้ามไปฝั่งไทยนะทุกคนฝั่งหนองคายไปปั๊มบัตรออกจากประเทศนะทุกคนเนาะเฮาก็สิได้มากินรองท้องไว้ก่อนเพื่อเฮาสิเดินทางทั้งคืนเนาะทุกคนเนาะที่เฮามากินเฟอหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวอันนี้แหละทุกคน คลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิขอกราบสองนบนบสองมือคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวดอนสปปลาวคลิปนี้ก็สิถิ่มบรรยากาศไว้ให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนเนาะว่าม่วนซื่นส่ำใดเนาะมีแต่คนลาวเฮาเองนะทุกคนม่วนฟ้อนกันแฮงนะทุกคนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี